ครับวันนี้มาดู หลอดไฟ SYLVANIA นะครับ ขนาด 4,680 ลูเมนนะครับ ประมาณ 88 วัตต์นะครับ โดยจะเอามาแทน หลอดไฟกลมหลอดเก่านะครับ เขามี บอกว่า อายุใช้งานถึง 30 ปี จริงหรือโม้นะครับ 4,680 ลูเมน เท่ากับ ประมาณ 88 วัตต์ โดย กินไฟประมาณ 36 วัตต์นะครับ ด้านหลังกล่องนะครับ แกะกล่องออกมาก็จะได้หลอดไฟแบบนี้นะครับ ขั้วสำหรับเชื่อมต่อนะครับ ลักษณะของ กด ล็อกนะครับ ตรงนี้เขียนว่า 36 วัตต์ 220 ถึง 240 โวลต์ 4,680 ลูเมน อายุใช้งาน 30,000 ชั่วโมง ด้านหลังนะครับ ก็จะมี แม่เหล็กนะครับ สำหรับยึดติด ตัว นี้ครับ เหล็กนะครับ แม่เหล็กจะมีให้ 6 จุดนะครับเอาไปติด ในโคมเดิมได้เลยนะครับ
ครับแล้วก็นี่เป็น โคมไฟ โคมหลอดนะครับหลอด ฟลูออเรสเซนต์แบบกลมนะครับ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยน เป็น รุ่น LED นะครับ ครับนี่ก็เปิดหน้ากากออกมานะครับกระจกครอบ เดี๋ยวก็จะทำการเปลี่ยน เป็นรุ่นใหม่นะครับ ครับก็เคลียร์ของเก่าให้โล่งนะครับผมออกให้หมดเลยเหลือแค่สายไฟ คู่เดียวนะครับ ก็เอา หลอดมันติดนะครับ สังเกตมันจะติดด้วย ตัวแม่เหล็กนะครับ หาม ตำแหน่งให้มันเกาะนะครับ แล้วก็จำสายเข้า2เส้นนะครับ อันนี้ก็ พร้อมที่จะทำการเปิดใช้งานแล้วครับ มืดหน่อยนะครับเพราะต้องตัดไฟ มาลองเปิดสวิตช์กันนะครับ ครับ ก็เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ ตรวจดูความเรียบร้อยอีกนิดนะครับแล้วก็ปิดโคม ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ครับก็ปิดโคมกลับเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับการเปลี่ยนหลอดไฟ จากหลอด ฟลูออเรสเซนต์แบบกลมนะครับมาเป็นหลอด LED รุ่นปัจจุบันนะครับ
ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับ